บัวเลยัวไมึัตายจงพัวบัตายมึงไงหลายตายปัวเลยเอาอีกบ้าเ้าเปลาลบ้าปลล มาแม่เดียวกันเนาโอ้ตายตายป่วยตายป่วยป่วย่วยป่วยตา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 ยไม่เสายจนตายมึงบุยอมป่วยาโอ้มันจะกินไฟขึ้นเายเนาะบุยอมป่วยเนี่ยบุญนาะตอนนี้เนาะในตีนเรากระตุกกระตุกกตไฟขึนจตกเล็กมันุกมันไปชุกกระแล็กมันเลยเอาไุ่มเฟอยม่ใช่แรงเนี่ยจุกกระเล็กมันกระจุกกรล ตายตายมาว่าตายแต้วก็จะคำตายตสวยแถวมึนไหมก็ดีขะดอโอ้เงี่ยว่าเป็นเอาเลี้ยงเลี้ยงเขาเลี้ยงมาฮลูกกูแล้วจิตใจขาดตายคนบุกไปแล้ว บุญยอมไเลยบุญุ่งุ่ด้วยจเอาจนได้ป่ะไปเอาไปเลยมึงเอาไปแหนด้วย้าง <c> ุจุจงานจุ่มแก้วยมันวิล มเล่มันที่หางออกเล่นยุดยุดกูข้านพวปวนย้อมป่อยเราบุ่งกูขานปัไปยไม่ียวอยูดกับไม่จิงลูกกเสียางเสียมากหลายคุณข้าวเน่า